พระธุดงค์ท่านชอบอยู่ที่เงียบสงัดและห่างไกลจากหมู่บ้านมาก เป็น สี่ถึงห้า กิโล หรือบางที่เป็น สิบ กิโลก็มี จึงไม่ค่อยมีญาติโยมไปรบกวน ให้ใจเป็นกังวล จะได้สนทนากันบ้าง ก็ตอนมาบิณฑบาตเท่านั้น แต่ก็เป็นส่วนน้อย และให้มีสติอยู่เสมอในการสนทนา หลังจากบิณฑบาตเสร็จแล้วก็รีบเดินกลับที่พัก ด้วยความมีสติ ถ้าอยู่ด้วยกันหลายองค์ก็ภาวนาไปของใครของมัน แต่ส่วนมากพระธุดงค์จริงๆ ท่านจะไม่ไปมากเท่าไหร่ ส่วนมากก็ไม่เกินสามองค์ เพราะถ้าไปเป็นขบวนใหญ่ ความวิเวกก็จะไม่ค่อยมี จะมีแต่ความวุ่นวาย หลายคนหลายความคิด จิตวิตกกังวล ทั้งที่พักอาศัยและเป็นภาระแก่ญาติโยม บางหมู่บ้านมีสิบหลังคาเรือน แต่บางหมู่บ้านมีแค่ สามถึงสี่ หลังคาเรือนก็มี